เจ็ดภูเก็ตวิทยาลัย ช่องที่แปดอบจเมืองภูเก็ต
อ่าเต็มตัวเต็มตัวลีดพร้อมแล้วกองเชียร์พร้อมหรือยัง
ก็ทำการวิ่งหนึ่งพันห้าหนึ่งห้าหนึ่งสมเด็จพระศรีมุนี
พร้อมไม่พร้อม
หมายเลขสองหนึ่งภูเก็ตวิทยาลัยนะครับแล้วก็ หมายเลขสามหกหนึ่งอบจเมืองภูเก็ตนะแล้วก็
เต็มตัวเต็มตัวยืดตัวขึ้นมาเร็วจะเชียร์แล้ว
ภูสามนะครับก็ทำการ
สี่สี่นะคะสี่สี่หยกบำรุงค่ะ
สี่สี่ก็หงหยกบำรุงครับ แล้วก็ นักกีฬาทั้งหมดก็แปดแปดคนเหมือนกันครับ ก็เก้าคนนะครับ สามรอบครับอีกสามร้อยเมตรนะครับ
ค่ะ
ก็จะได้พันห้าร้อยเมตรอาจารย์
ค่ะระยะไกลนะคะรอบนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศเลยนะคะไม่คัดเลือกนะคะชิงชนะเลิศเลยนะคะ
ครับ ครับ พฤศจินะครับคุณเติบจากอบจเมืองภูเก็ตนะครับ
ค่ะ
นะก็กำลังนำ
นะ
เมื่อ
อยู่แต่ยังตัดสินไม่ได้ครับ
ช่วยกันเชียร์เลยนะลีดมาไกล
นักกีฬาอาจจะอำพรางก็ได้
เออแต่งหน้าแต่ตีห้านุ่น
ค่ะเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะคะที่ทำไว้นะคะ
อ่ะยืดตัวขึ้นมา
ครับ
พร้อมยังคะลีด พร้อมนะคะอ่ะ
อบจเมืองภูเก็ต
ค่ะ
แล้วก็ พงศักดิ์ทองแย้มนะ ก็ลำดับสองนะครับ
ค่ะ
หนึ่งสองสาม เทศบาลของอาจารย์ในพระประธรรมนะครับ
A B C D
พฤศจิยังนำอยู่ครับตอนนี้นะ
Are you ready?
ก็เหลืออีกสองรอบ
เข้มแข็งหน่อยลีดรออยู่ ปรบมือไปตรงมาไปตรงมาพร้อมพร้อมสามสี่
หนึ่งครับ พฤศจิบุญเติบนะครับอบจภูเก็ตก็ยังคงนำอยู่ตามด้วยจิรวัฒน์ยานจิตวงศาแล้วก็อาจารย์
ดังดัง
พงศักดิ์ทองแย้มนะครับอบจเมืองภูเก็ตครับแล้วก็ภูเก็ตวิทยาลัยนะครับสองท่านก็ไม่แน่ใจ
หงหยกบำรุง
ครับ
เทศบาลนะคะเทศบาล
เทศบาลก็ชิรัตน์นะฮะ
ไม่ได้ยิน
บุญบุญญากรวิวัฒน์ครับ
กิริยาแสงดี
และทำการขึ้นแล้วนะครับ
รอบสุดท้ายแล้วนะคะอาจารย์
ครับพฤศจิ ครับรอบสุดท้ายครับ
นำอยู่โดยทีมสามนะคะ
แต่ละคนก็
We come to cheer, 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 cheer. We come to cheer.
หน้าเปิด ไมค์นี้ดังนิดนึงค่ะ
We come to cheer. We come to cheer. All night. We come to cheer, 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 cheer. อ่ะหยุดก่อน
ลำดับต่อไปจะทำการแข่งขันรายการ
ษา ที่ประสบความสำเร็จเข้าทำการแข่งขันกีฬา
ใครยังไม่ได้พักยกมือ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก่อน
บาสเกตบอล ฟุตบอล ตะกร้อ วอลเลย์บอลในร่ม เทเบิลเทนนิส และก็ฟุตซอลนะครับดำเนินการจัดการแข่งขันมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับ แล้วก็วันนี้ทางคณะกรรมการจะได้ประกอบพิธีมอบถ้วยรางวัลจึงขอให้นักกีฬา นะครับในแต่ละสถาบันที่ผ่านการ
ใครคนไหนที่ยังไม่ได้
เข้ารอบ
นะคะ
ผ่านรอบชนะเลิศรองชนะเลิศและก็
ที่สตาฟนะคะ
ชนะที่รองชนะเลิศลำดับสองนะครับได้รายงานตัวเพื่อรับถ้วยรางวัลตอนพักเที่ยงจึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันนะครับ
ของ เตรียมความพร้อม แข่งขันในภาคเช้านะคะตอนนี้นักเรียนรับประทานน้ำ หมดนะคะ
กุ๊กไก่
เรียบร้อย
อยู่ในกำมือ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กไก่ อะไรอยู่ในกำมือ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กไก่ อะไรอยู่ในกำมือ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กไก่ อยู่ในกำมือ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ เวลา แปดนาฬิกาห้านาที
หมายเลขสองสองเมืองถลาง หมายเลขสองหนึ่งภูเก็ตวิทยาลัย หมายเลขสามสอง
ยังมีทีมงานของอาจารย์นิมิตเทพทองนะครับครูบาอาจารย์จากโรงเรียนเมืองถลางนะครับหัวหน้า แล้วก็ยังมีอนุชาอานะบุลบุหลง อ่าแล้วก็นายคเชนนะครับลุกเสก นายสมโชคทองโอนะครับนายอภิรัตน์เสริมจันทร์แล้วก็ขาดไม่ได้ก็นักศึกษา จากสถาบันราชภัฏภูเก็ตนะครับนะอันนี้ก็ร่วมเป็นทีมงานนะ ทีมงานฝ่ายหญิงก็ถือว่าเป็นทีมงานที่จะต้องตากแดดนะครับตากแดดเพราะว่าอยู่กลางแจ้งนะครับนะ
เอาโบกมือก่อนโบกมือ